สืบสานพระพุทธศาสนาปลูกรากแก้วทางปัญญาพัฒนาเยาวชน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับเทสโก้โลตัส จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับสมัครเยาวชนชายอายุ สิบถึงสิบหก ปีเข้ารับการบรรพชา ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ แปด ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หก สอง